สวัสดีครับ ปาโกสุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ ช่องปาโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าๆ อยู่โดมครับ พร้อมเดินทางครับ มื้อนี้ครับ เดินทางรถบัส เดินทาง 9 โมงเช้าครับพี่น้องครับ 3 โมงเช้า 9 โมงเช้าครับ ทีมคาราวาน ทีมคอนวอย ผู้อยู่เบื้องหลัง ไปตั้งแต่ตี 5 แล้วครับผม เหมือนเดิมครับ วันนี้ระยะทางก็ 100 กิโล ประมาณ โดยประมาณครับผม ทีมโชเฟอร์เฮาก็ขัดสีชีวีวันครับ แต่งองค์ทรงเครื่องครับ ว่ามันพระเอกนางเอกหมอลำคือกันแหละครับผม ยอดชายเฮา ปัดหลองงาว สวับแวบเลย เหลื่อมยาบๆ เหลื่อมยาบยาบ <coughs> เก็บเงินเก็บทองตัวนี่ โอ้ นี่ก็อีกสูตรหนึ่งบ่นี่ ครับ สูตรนี้มดเจาะอยู่บ่สูตรนี้
สูตรนี้มดบ่เจาะครับ
สูตรนี้มดบ่เจาะ มาด ซิลิโคน สูตรนี้ดำนาน เงานาน
ครับ
พอดีละ มื้อนี้เฮาลงท่ง เดี๋ยวลงทุ่งวันนี้ เดี๋ยวเราลงไปกินตอเฟืองกันครับ ลงไปกินตอเฟืองแล้วมื้อนี้ครับ น่าจะทุ่งนาครับ ปทุมรัฐครับพี่น้องครับ อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พบพ้อกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ค่ำคืนนี้ครับ ออกไปรอบนี้ครับ 4 มื้อติดต่อกันเลยพี่น้องครับ 4 วันติดต่อกัน 19 20 21 22 ครับ 22 กลับไปที่บ้านปาโกครับ อุบลราชธานี อำเภอพิบูลมังสาหารครับพี่น้องครับ แล้วก็พักอีก 2 วัน จึงมาต่ออยู่ศรีสะเกษครับ โปรดติดตามกันว่าเราจะได้กลับมาโดม หรือว่าเราจะได้ไปพักหน้างานอีกล่ะครับ สำหรับกับงานวันที่ 25 เนาะพี่น้อง เพลงเฮามื้อนี้ <coughs> เมื่อวานนี่ออกไปเสริมหล่อ เพิ่มราวเลส กันสายไฟ กันง่ามไม้ครับ นี่ครับ ไปเพิ่มราวขึ้นมา สำหรับพระเอกของบ้าน 12 ล้อ น้องพรีเมียม <coughs> โอ้ คันคอ กลางวันร้อน กลางคืนดึกๆ อากาศเย็น ผู้จัดการเฮายังบ่ไปครับ ผู้จัดการกานต์ชัย <coughs> ยังไม่เดินทาง 9 โมงเช้าครับ เดินทางครับ สำหรับทีมรถบัส 100 กว่ากิโลก็สิเดินทางอยู่ประมาณสัก 2 ชั่วโมงโดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะครับ 5 โมงบ่เกินเที่ยง น่าจะถึงหน้างานอำเภอปทุมรัตต์ครับ มื้อนี้บอสไปครับพี่น้องครับ บอสโจไปลำเพลินโชว์ เพิ่นโพสต์แล้ว บอสโจ ยาว เพชรบ้านแพง หรือว่ายาวลูกหยี โอ้ย มันเครือหยังน้อพี่น้อง เห็นไหม ที่แรกผมก็เลยว่าบักม่วง บ่แม่นนะ เป็นเครือ ว่ามันบักม่วง บ่แม่น <laughs> เครือหยังบ่นี่ พี่น้องฮู้บ่ ดก ดกมาก ลงไปถ่ายคลิปแล้วว่า ฟังเสียง โอ้ <laughs> ลุกลุกลุก ยามใดสิไป โอ้ แล้วเราความสุขด้วยการเฮา สวยๆ สวยส่ำใดบุ <coughs> ไปเบิดแล้วพี่น้องครับ ทีมงาน ไปหมดแล้ว รถพระครับ บอสบ่อยู่ครับมื้อนี้ บ่เห็นรถบอสครับ เหลือแต่รถซ้อ นี่ไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน ลืมปิดไฟบ่ ไฟยังฮุ่งอยู่ ครับ พาเบิ่งบรรยากาศครับ ภายในโดมครับ ยายใหม่มือขัดหลังมาหยังเนาะวันนี้เนาะ มาส้มสวนบ่ มันมาส้มสวนบักม่วงบ่ สวัสดียายไหม ยายไหมมาทำอะไร <laughs> มันสิใหญ่ มันสิเบิดต้นก่อนบ่ โอ้ โอ้ ยายไหมเรามาตรวจงาน
ตรวจต้นบักม่วง
เริ่มคึกคักแล้ว ลูกเต้าเริ่มลุก เริ่มเอาของมาเก็บแล้วพี่น้องครับ โมงตอนนี้โมงกว่าสิ 2 โมงแล้วพี่น้องครับ เตรียมตัวเดินทางแล้วกันครับ พบพ้อกันได้ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มื้อแลงครับ มาเป็นกำลังใจกันหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ยครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ ความเคลื่อนไหวของลำเพลินโชว์ทีมรถบัสครับพี่น้องครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ